มาตรการเยียวยามาแน่ อนุวัฒน์ยืนยัน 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 เบื้องต้นเยียวยาประมาณ สอง เดือน เบื้องต้นเยียวยาประมาณ สอง เดือน
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับ ตั้งใจฟังกันนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยส่งบอกต่อๆกันด้วยนะครับ เพราะว่า เป็นข่าวที่ สู้ไม่ดีนักนะครับ เพราะว่าทำให้หลายคนได้รับข่าวสารที่บิดเบือนนะครับ แล้วก็ไปส่งบอกต่อๆกัน แล้วก็ทำให้บุคคลคนหนึ่ง นะครับ เสียเครดิต ได้เลยนะครับ ก็คือเสีย เขาเรียกว่าไง เสียเสียชื่อเสียงนะครับผมก็ ทำให้ได้รับผลกระทบไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับ โลกของโซเชียลนะครับผม ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของ เงินเยียวยานะครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่พัน หรือ ห้าพัน บาทก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้มีเต็มไปหมดนะครับ ก็บอกว่าเยียวยาต่อ สอง เดือนรับ สี่พัน ห้าพัน บาทนะครับ ผมบอกเลยตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันเนาะก็คือไม่เป็นความจริงนะครับ เป็นข่าวบิดเบือนนะครับ คุณอนุวัฒน์ก็ งงเลยครับ งงเลยนะครับ ไปบอกตอนไหนนะครับ เขาก็ได้ทำการโพสต์ Facebook แจ้งเอาไว้เลยด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดและอธิบายเพิ่มเติมให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ เช่นเดิมครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราเนี่ย ผมอยากจะ ขอ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่รับฟังเราอยู่ณตอนนี้นะครับ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์หรือกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณอนุวัฒน์นะครับ หรือที่รู้จักกันนะครับ อนุวัฒน์จัดให้นะครับผมก็พิมพ์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ คนละหนึ่งคอมเมนต์จะ เอ่อพิมพ์พูดคุยหรืออะไรก็ได้นะครับเผื่อเขาผ่านมาเห็นนะครับ เพราะว่าทางข่าว สามทีวีก็ได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับคุณอนุวัฒน์บ่อยๆนะครับผม <laughs> จะว่าเป็นปิงเกาะก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับผมก็จริงๆก็ ก็มีก็มี อะไรหลายอย่างที่ทำเกี่ยวกับที่คุณอนุวัฒน์เขาแจ้งข่าวมานะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอของคุณอนุวัฒน์นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเป็น วิดีโอ เนื้อหาสั้นกระชับดูเข้าใจง่ายภายในหนึ่งนาทีนะครับ ที่ TikTok นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถโหลดโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน TikTok เข้าไปดูคุณอนุวัฒน์ก็ได้นะครับที่ TikTok นะครับ พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับว่าอนุวัฒน์จัดให้หรืออนุวัฒน์เฉยๆนะครับ ก็ขึ้นฟีดหน้าแรก TikTok ได้เลยครับ ใครที่อยากจะรับชมและรับฟังแบบเนื้อหาข่าวทันไวเหตุการณ์บ้านเมืองแบบกระชับสั้นๆ ภายในหนึ่งนาทีนะครับ ไปติดตามกันได้ที่ TikTok คุณอนุวัฒน์นะครับ ในส่วนของข่าว สามทีวี นี้ก็จะ อธิบายให้มัน ขยายความเข้าไปอีกนะครับ ก็จะทำให้คนเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับก็ เป็น Facebook ของคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับ Facebook หลักเขาเลยนะครับ เขาก็ได้โพสต์นะครับ โพสต์เองเลยนะครับว่า เอ่อรูปต่างๆทั้งใน เฟซ YouTube หรือ TikTok นะครับปลอมหมดนะครับ ก็คือขยันปลอมนะครับกันจังเลยนะเขาก็บ่นๆนะครับ ก็คือ เขามีเขาเรียกว่าไงสื่อออนไลน์โซเชียลเดี๋ยวขอไปครับสื่อออนไลน์โซเชียลเนี่ยมีอยู่ สองอย่างนะที่ที่ผมเท่ารู้เท่าที่รู้มานะครับ ก็มี Facebook ของเขาก็คือ Facebook อันนี้นะครับ แล้วอีกอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok นะครับผม TikTok คือดูง่ายๆเลยครับ จะมี Subscribe นะครับของ TikTok เนี่ยเป็นหลักแสนเลยนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ก็ดูดูกันด้วยนะครับ ในส่วนของข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวที่บิดเบือนไม่เป็นความจริงนะครับ สิบสอง มกราคมเยียวยา สอง เดือน เดือนละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ รอบนี้ได้เกือบทั้งประเทศนะครับ ก็งงนะครับว่า เอ่อคุณอนุวัฒน์ ไปบอกยืนยันตอนไหนนะครับ เขาพูดในคลิปวิดีโอเองเลยนะสำหรับเอ่อ ช่องนี้นะครับ ทั้งบทความเรียกว่าอะไรดีเรียกว่าช่องนี้นั่นแหละครับนะครับเขาผมได้ไปฟังมาแล้วบ้างนะครับ เขาก็พูดเองเลยนะว่า ยืนยันจากขอไปครับ ยืนยันจากคุณอนุวัฒน์นะเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์ให้ได้ฟังกันนะครับ
มาตรการเยียวยามาแน่ อนุวัฒน์ยืนยัน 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 เบื้องต้นเยียวยาประมาณ สอง เดือน เบื้องต้นเยียวยาประมาณ สอง เดือน
ผมฟังแล้วก็ตลกนะ ยืนยันจากคุณอนุวัฒน์นะครับ <laughs> ไปบอกไปบอกตอนไหนครับว่ายืนยันผมก็ยังงงๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณอนุวัฒน์ออกมายืนยันเนี่ยมันคือคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังดู
โอ้ ข่าวปลอมก็ขยันแชร์กันใน YouTube เอ ไอ ลงเสียงปลอมๆมาก็แชร์แล้วก็ถามกัน ตอบกันอยู่ทุกวันไม่รู้จะตอบยังไงแล้ว ข่าวจริงๆเนี่ย คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือ ว่ามันจะมีการจ่าย เยียวยา ห้าพัน บาทรอบสอง จากสถานการณ์โควิดตอนนี้ คือท่านอาคมเติมวิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลังท่านก็บอกแล้ว บอกว่าจะไม่มีแนวคิดในการจ่ายเยียวยา โควิด รอบที่สอง หรือจ่าย ห้าพัน บาทอีกนะครับ เพราะต้องการนำเงินที่เราไปกู้มาเนี่ย ไปฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็ฟื้นฟูประเทศก่อนนะครับ ข่าวปลอมอย่าแชร์เลยครับ ผมเหนื่อยตอบครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็คือ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับไอ้ที่บอกว่า เยียวยาต่อลุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลุ้น นะครับลุ้นอะไรนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ ชัดเจนนะครับทางคุณอนุวัฒน์เขาก็ได้บอกชัดเจนแล้วนะครับว่า ไม่ช่วยเหลือไม่ไม่ส่งต่อไม่เยียวยาอะไรแล้วนะครับเพราะว่าต้องการนำเงินที่กู้มาเนี่ยนะครับไปฟื้นฟูเศรษฐกิจก่อนนะครับผมไม่มีนะครับไอ้คำว่า ลุ้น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 อะไรก็แล้วแต่นะครับไอ้ลุ้นเยียวยานะครับ จริงๆผมก็เพิ่งมาทราบนะครับเพิ่งมาทราบจริงๆก็เพิ่งมาทราบเมื่อ เอ่อ ตอนเย็นนี้เหมือนกันนะครับว่า มันไม่มีลุ้นอะไรสักอย่างแล้วนะผมได้ไปหาข้อมูลแบบ จริงๆมานะครับตอนแรกผมก็เคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการลุ้นเงินเยียวยาเหมือนกันเนี่ยแหละนะก็ขอโทษตรงนี้ด้วยกันนะครับขอโทษเลยแล้วกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่า ไม่ต้องไปหวังไม่ต้องไปลุ้นอะไรสักอย่างนะครับกับไอ้เงินเยียวยาอะไรตรงนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ถึงต่อให้มีนะครับก็มีในรูปแบบอื่นนะครับไม่ได้มีไอ้ที่ว่า แจกต่อรอบสองรอบสามแจกต่อ สามพัน ห้าพัน ไม่มีนะครับไม่มี ก็รอรอฟังความคืบหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคอมเมนต์จาก ทาง คอมเมนต์จากช่องทางของ Facebook คุณอนุวัฒน์นะครับก็ตามนี้เลยครับก็ มีบ่นๆกันนะครับว่า มันมีความสุขมากมั้งที่มาหลอกชาวบ้านนะโรคจิตโรคจิตตั้งแต่เกิดอันนี้ก็แรงไปนะครับผม คนพวกนี้นิสัย ไม่ดีเนาะชอบเอารูปคนอื่นมาโพสต์ สร้างกระแสนะครับ อันนี้ต่อก็เอ่อเหนื่อยใจจังค่ะ พี่อนุวัฒน์ยิ่งตอนนี้งานไม่มีทำแบบนี้ด้วยนะครับทำงานปิดยาวคนกินรายวันอย่างนี้แย่เลยนะครับสุดท้ายก็เป็น ถ้าก๊อปปี้ข้อความมาเห็นเยอะๆเนี่ยแต่ไม่ได้สนใจเพราะติดข้อติดตามข้อมูลจากเพจคุณอนุวัฒน์นะครับ คนนี้ก็เป็นแฟนคลับตัวตัวยงเลยนะครับ ก็ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับสามารถไปติดตาม Facebook คุณอนุวัฒน์ได้นะครับพิมพ์ภาษาไทยเลยนะครับ อนุวัฒน์จัดให้หรืออนุวัฒน์เฉยๆนะครับ ทาง Facebook และ TikTok นะครับ YouTube ผมเคยค้นหาเหมือนจะ เขาไม่น่าจะเล่นนะครับหรือหรือผมหาไม่เจอก็ไม่แน่ใจนะครับก็ลองไปติดตามกันดูนะครับใครที่ต้องการ รับฟังข่าวสารเนื้อหาไวทันเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับสั้นๆภายในหนึ่งนาทีถึงสองนาทีนะครับ ก็ติดตามได้ที่ คุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับแต่หลักๆนะครับหลักๆแล้วเขาจะเล่นอยู่ที่ TikTok นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้ TikTok นะครับแล้วก็ พิมพ์อนุวัฒน์จัดให้นะครับเจอแน่นอน โอเคครับก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์คนละหนึ่งไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ พิมพ์เป็นกำลังใจให้คุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับเพื่อนำข่าวสารดีๆกระชับทันไวนะครับแล้วก็เป็นข่าวจริงมาให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านได้รับชมและรับฟัง แล้วก็ให้ผมได้เป็นปลิงเกาะของคุณอนุวัฒน์อีกต่อไป <laughs> อันนี้ยอมรับแบบจริงๆตรงๆเลยนะครับก็ยอมรับครับว่าเกาะเกาะคุณอนุวัฒน์นะครับในการ เอ่อเกาะกระแสนะครับแล้วก็ในการทำรายได้จากตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็พูดตรงๆนะครับ ไม่ได้คิดจะอะไรนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากถึง ชาวคนที่ทำคลิปวิดีโอเรียกว่าคนที่ทำคลิปวิดีโอแนวเนี้ยนะวงการนี้ผมพูดเลยนะแนวอ่านข่าวให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนี่ยนะก็ช่วยกันรักษาสังคมรักษาวงการนี้กันต่อไปนะครับอย่าทำเลยครับไอ้ข่าวที่มันบิดเบือนนะครับบิดเบือนจนเกินจริงจนเกินไปนะครับ อย่าเลยนะครับช่วยกันรักษา วงการนี้เอาไว้นะผมขอเรียกว่าวงการนี้นะ นะครับอย่าทำให้มันแย่เลยนะครับ ก็ถ้าเขาจะเล่นจริงๆเนี่ยเขาเล่นพวกเราได้นะครับผมผมบอกเลย นะครับช่วยกัน ช่วยกันนะครับดูแลรักษาวงการนี้ต่อไปนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะรับเวลารับฟังข่าวอะไรเนี่ยก็ ช่วยดูสักนิดนึงนะครับว่า มันจริงหรือไม่มันบิดเบือนหรือไม่นะครับผม บางอย่างนะครับเขาอาจจะพาดหัวข่าวให้ล่อคลิกล่อกดไปเนี่ย ก็ จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไรนะจะพูดว่า ผิดไหมก็ พูดไม่ได้เต็มปากครับมัน มันเขาเรียกว่าไงเขาทำกันมานานแล้วครับไอ้เรื่องอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีหรอกนะแต่ว่า มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับผมไอ้การพาดหัวข่าวล่อคลิกเนี่ยนะครับแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ จริงๆทุกวันนี้ผมก็ทำอยู่นะแต่ก็ไม่ได้บิดเบือนอะไรอะไรขนาดนั้นแต่ว่าในเนื้อหาข่าวอะไรจริงๆนั้นอ่ะมันก็คือข่าวอย่างนั้นจริงๆนะครับไม่ได้บิดเบือนอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคครับพูดขี้โม้มานานละก็ขอปิดคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ส่งบอกต่อๆกันด้วยนะ สวัสดีครับ